เอาละปะ
เออเอาละ
ครับสวัสดีครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่มาเอ้ยยังเหรอ
ผมรู้สึก
เอาไหมรู้สึกเป็น
ขี้เกียจมาเป็นเกียรติในวันนี้
ผมเลย ผมรู้สึกขี้เกียจที่มาเป็นเกียรติในวันนี้ วันนี้จะมารีวิว นักอย่างก่อนนักร้องนะครับ นักร้องเสียงเพราะทุกคนก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆจากพี่แทนไปแล้วนะครับ ที่ปล่อยไปวันที่
วันที่ 1
1 นะเลขออกพอดี
มาตั้งไกลเสือกลืมหัวใจไว้ที่เธอ เป็นคนสุดท้ายของทุกๆคืนคนที่ผมนั้นไม่เคยจะลืม พูดถึงเธอในทุกๆวัน เธอเป็นของฉันของขวัญที่แสนดี รับบทเป็นคนข้างรักแล้วอีกสักพักก็ร้องไห้ขอร้องนะเธออย่าไป เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเพียงใด
ครับยอดวิวตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
360ครับ
ครับตอนนี้ใช้ยาสีฟันอะไรครับโอ้เหม็นปากมากเลยครับตอนนี้ ก่อนคุณจะดังคุณต้องแปรงฟันนะครับมันทำความสะอาดร่างกายก่อนนะครับเข้าใจไหมครับ ครับ
ยิ้มมั้ล่ะ
โอเคนะครับ
ยิ้ม
ยิ้มอันนี้คู่แข่งรัชโยนะครับคู่แข่งรัชโยยิ้มดิ ยิ้มหน่อย
ไม่ครับ
มันเขาไม่กล้าแสดงออกทางหน้าตานะครับ อันเฉียวมันห่างมาเถอะอันนี้
เขียวฮักเขียวฮัก
รัชโยว่าห่างแล้วบ่ดังอันนี้ผู้นี้ห่างกว่าแสดงว่าสีดังกว่า
โอ้ยเชี่ย
เอาเด้อ เฝ้าให้มันหนังเด้อเบิ่งดูนี่เกือบมันอยู่ได้ซื้อเกือบไม่อะนะสู้กับไปเบิ่งฟังเพลงให้มันแน่นี่
นี่ตนผมเนี่ยพ่อแม่ผมไม่มีเกือบซื้อให้เว้ยพ่อแม่ผมไม่มีเงินเด้ผมเลยไปเฮ็ดเพลง
เบิ่งทางนี้เบิ่ง ไปติดตามมันไปติดตาม นี่แหละผู้เจ้าต้องติดตามคนแบบนี้เห็นบ่ อันนี้ก็ขั้นได้อาบน้ำได้นี่ไปท่าเอมี่บ่อาบน้ำ
กูหาเอาอะไร
สุดก็เขาเห็นบ่สุดก็เขาแน่นั่น
ดำเบิดติ
ดำเบิด
เกีย
เกื
ขี้ตมจะข้องแหลกข้องสุดท้ายไปแล้ว
อบกระดำเบิด เบิ่งรถเบิ่งแต่ครูเหนียวรถเอาเบิ่งดูนี่ ติดแอร์ติดแอร์
ผมไม่มีเงินซื้อ
ไปซื้อเฝ้าเฮ็ดเดี๋ยวมันดังเนี่ยดังมันอยากรวยว่าดอกครูผมมันอยากรวย
ไม่ฟังผม
คนติดตามมัน300คนกับ คนเบิ่งสัก300เพื่อน300วิว ฮักปันไหนเขากดเบิ่งเที่ยเดียวมันรีความ กดอยุ่งสิ10 วิเห็นบ่เที่ยละ10 วิตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อะไรวะเพลง มันแต่งเพลงให้ผมฟังกันเอาเบียบฟังเพลงแนวกัน กดปึ๊บ อย่างวะ เมื่อผมตัดคลิปไปมันตัดประมาณ100 รอบ ยังบ่เข้าใจอยู่เพลงมันเอียง
ยังจำซื้อเพลงมาได้อยู่ดิ
คือเพื่ออะไรอ่ะ ยังร้องไม่ได้เลยอ่ะ
ยังจำซื้อเพลงมาได้
เพลงเขาอ่ะแป๊บเดียวกูต้องได้แหละฟังเทียเดียว ยังบักนึงแต่งกันนั่น บอกได้ก่อน นี่นั่นดอกแดงแดงกัน รอฉันรออยู่ที่เดิม
มาฉันยังจะรอเธออยู่ตรงที่เดิม รอฉันรออยู่ที่เดิม รอฉันรออยู่เหมือนเดิม ถึงแม้เธอไม่มาฉันยังจะรอเธออยู่ตรงที่ยังคงคิดถึงเวลาเราคุยกัน ยังคงฝันถึงตอนเราจูงมือกัน แต่วันนั้นก็คงไม่มีวัน เพราะเรานั้นไม่ได้เป็นไรกัน ฉันรอเธอมาตั้งนานวัน แต่เธอ
ตอนนี้2,000วิวแล้ว
ลองในท่อนเดิม
เออลองในท่อนเดิมกูเลยจำได้อันนี้
มันเพลงไม่ท่อนเดิม
เออมันเพลงมีท่อนเดียว อันนี้ก็ เงินมีจำกัดด้วยกันหมู่ผมทุกขนาดตอนนี้ ก็ไปติดตามมันเนี่ยเมื่อเนาะ เมื่อไปถ่าย MV อันนี้ละอันเที่ยงนี่ละ โทรมา3 ทุ่มบ่วะ3 ทุ่มเออ หนูเว็บมันเนี่ยเออ อันถ่าย MV กูเด้อตี 5เข้าไปตี 5เนาะไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น เออ ไปแล้ววันนี้โอเคเดี๋ยวสั่นนี่เอาเดี๋ยวกูเอาค่าน้ำมันให้200เด้อว่าสั่นนี่ อยู่เฮียนเออตกลงตกลงกัน อันมึงมาฮอดหนองหลวงโทรหากูเด้อเพื่อนตี 5เอาโอเคสำหรับ มาเนี่ย ตื่นแล้วบัดตื่นตี 5ออกไปตามนัดพอดี ฮอดหนองหลวงตี 5 ครึ่งได้โทรหามันมันสิออกมาลัด โทรปึ๊บเรียนฮอดเด้อสั่นเลย เออสั่น มารถเฮ้ยเดี๋ยวกูออกไปพอดีรัดกันมัน เดี๋ยวค่าน้ำมันกูให้150มานะ เล็งใส่เลยผมที่เรียกขี่80กูขี่120เลยฮอดแป๊บเดียว มึงเอาค่าน้ำมันให้กูก่อนเด้อกูยานมันเหลืออัน50 บาท ลดลงเรื่อยๆหมู่ผมมันจนวันนี้แหละ มึงดู
เป่าเป่าเป่าเบิ้งนะครับเป่าเบิ้งนะเป่าเบิ้งนะ
เฝ้าเบิ้งเฝ้าไปติดตาม เห็นมันได้ล้านวิวเบิ้งนู้นเขียวมันนี่ได้จัดนี่ เขียวมันห่าง เรื่องกันมาเขียวมันกับสีเฮ็ดที่จังรัชโยนี่แหละนี่สีดังอยู่เด้ รีวิวดูรีวิวหุ่นดู มันเหมือนกูเตี้ยนะครับรูปร่าง เตี้ย ตะกี้จอยขึ้นรูปไปเบิ้งดู
มียอดการขึ้นรูปแม่ง
ขึ้นรูปเดี๋ยวคนเบิ้งก็ออกนะแตกต่างกันหลายครับตอนนี้เบิ้งรูปคน คิ้วเต็มนาอยู่ เขินกล้องนะครับเขินกล้อง
ไม่ทราบมาใช้ฟันปลอมชื่อว่าแล้วครับ
นี่นะครับSODBY นะครับเข้าไปฟังเพลงเขานำนะครับรอที่เดิมนะครับตอนนี้กี่วิวแล้วครับ
ลงไป3 อาทิตย์แล้วครับ อาทิตย์แรกได้ 2,000 อาทิตย์ที่
ตอนนี้นะครับ
3 ก็ยัง 2,000 อยู่เหมือนเดิมครับ
โอเคครับได้ครับ จะเฮ็ดหยังอีกบาดนี้อันนี้
แล้วแต่
คนดังอีกเช่นเคยครับ อันพิมพ์นาคำไฮครับ อันนี้บ่ได้เขียนคิวมามือนี่
กระทายตามเขาบอกได้เดี๋ยวนี้
ขึ้นรูปดูขึ้นรูปดูปิ้ง
เออ
ปิ้งเออพิมพ์นาคำไฮโอเค อันนี้ไม่
สำนักไหน
อันนี้คนเจ้าชู้นะครับ
ขอดูกล้องหน่อย ขอดูกล้องหน่อย
คนเจ้าชู้นะครับ
ผมขอดูกล้องหน่อย
อันนี้คนเป็นเบื้องหลัง
จะถ่ายผมคนที่เรียนนะ
ผมทำตามหน้าที่ครับ
คนต่อไปครับ คนต่อไปครับ คนนี้ครับ คนนี้ก็ดังเหมือนกันครับกำลังเป็นกระแสเลยครับ ตอนนี้ยืมเงินไปกี่บาทแล้วครับ
100,000
100,000นะครับ เล่นบาคาร่านะครับ ตอนนี้100,000แล้วนะครับ เขาจะโอนให้เท่าไหร่ครับ
200,000ดอกเบี้ยต่อ
200,000นะครับ โอนให้200,000แต่บักหนึ่งบล็อกเฟซเลยนะครับ บ่ได้ฮอด200,000อยู่ในติดเงินมูทัวทีบอยู่นะครับ ไม่ได้ประจานเลยนะ ไม่ได้ประจานไม่ได้พูดให้เพื่อนเลยนะ อันนี้ก็ลง YouTube ปกติ เพื่อนก็ติดเงินเพื่อนน่ะ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ น้องๆก็อย่าไปทำนะครับ คนนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับ
ติดอะไรครับ
ติด <laughs> ติดหี หนาเป็นขาวที่ ใช้ครีมยี่ห้ออะไรครับ
มีเงินก็เติมเงินให้ด้วย
<laughs> มีเงินไหมครับ เติมเงินให้หน่อย
มีบ่ในบัญชี บ้าน
เอากล้องเอากล้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
นายราชวิทย์พลสมัครครับ
อ๋อเรียนอยู่ชั้นมไหนครับ
ม.3ครับผม
โอเคจะเรียนเก่งไหม
ก็เก่งนิดนึงครับ
เก่งนิดนึง
ยังอยู่ยังครับ
โอเคโอเค เชิญครับ
วันนี้